สวัสดีครับ หลังเจอประเด็น คนไทยร่วมต้านการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมในครั้งนี้นะครับ ที่ทางเขมรเรียกเก็บจากไทยเป็นจำนวนเงินสูงถึงกว่า 28 ล้านบาท ก็มีกระแสของคนไทยบอกว่าไม่ดูก็ไม่ตาย เป็นกระแสออกไปอย่างกว้างขวางในขณะนี้ ล่าสุดมีรายงานว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเตรียมเจรจาต่อรองกับทางเขมรอีกครั้ง แต่จะยอมจ่ายในราคาเพียงแค่ 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3.4 ล้านบาท แต่ถ้าทางเขมรไม่ยอมลดให้ ทางไทยก็จะไม่ถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาซีเกมในครั้งนี้ ถ้า 100,000 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 1.34 ล้านบาท ไม่ยอมก็จะไม่ได้แม้แต่บาทเดียว เพราะว่ากระแสของคนไทยก็บอกไว้อยู่แล้ว ว่าไม่ดูไม่ตาย เพราะถือว่าทางเขมรเอาเปรียบประเทศไทยเป็นอย่างมาก จะมาอ้างว่าในประเทศไทยมีมูลค่าการตลาดสูงกว่าประเทศอื่น ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ประเทศอินโดนีเซียก็มีพื้นที่กว้างขวางกว่าไทยมาก ประเทศเวียดนามก็มีประชากร100 กว่าล้านคน ซึ่งก็มากกว่าคนไทยด้วยซ้ำ แต่จากรายงานล่าสุดที่บอกว่ามีหลายประเทศได้ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้ว เอาเข้าจริงๆ ยังไม่มีประเทศไหน ซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดแม้แต่ประเทศเดียว ซึ่งในวันที่ 26-27 มีนาคมนี้ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะเดินทางไปที่เขมรเพื่อพูดต่อรองเจรจาอีกครั้ง ภายในเงื่อนไข 100,000 เหรียญสหรัฐ ถ้าไม่ยอมก็จะไม่ได้สักบาท เพราะไทยก็จะไม่ถ่ายทอดสด แต่จะทำรายงานข่าวปกติ ในขณะที่กระแสโซเชียลของไทย เดือดพล่านไม่ยอมหยุดเกี่ยวกับประเด็นนี้ แถมยังบอกว่าเอาเงินไปซื้อข้าวให้หมากินซะดีกว่า จากประเด็นนี้ลองมาฟังความคิดความเห็นของคนไทยดูนะครับ ความคิดเห็นแรกบอกว่า ไม่ดูก็ไม่ตายไม่ต้องใจยังไงยังไงมันก็เป็นเจ้าเหรียญทองอยู่แล้ว โกงตั้งแต่ยังไม่แข่ง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ซื้อทำไมแค่นี้มันยังโกง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ต้องซื้อไม่ดู รอดูเอเชียนเกมโอลิมปิก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ คนไทยไม่อยากดูกีฬาไร้สาระของเขมรการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย อยากเป็นเบี้ยหรืออยากเป็นขุน ขอถามหน่อย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อีกหนึ่งเสียงครับ ไม่ต้องใจไม่ดูก็ไม่เดือดร้อน ไม่ตายด้วย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เก็บเงิน เอาไว้ให้รางวัลนักกีฬาดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ต้องถ่ายทอดเสียดายเก็บไว้ถ่ายเอเชียนเกมดีกว่า ไม่ต้องสนับสนุนหรอก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฟังเสียงประชาชน เพราะไม่อยากดู ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เก็บเงินไว้อัดฉีดนักกีฬาดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ประเทศขี้โกง ไม่ดู ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า กีฬาพื้นบ้านจะไปดูทำไม มวยไทยก็ไม่ได้แข่ง ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นหรือไปอัดฉีดนักกีฬาไปแข่งโอลิมปิกดีกว่า เอาเงินไปเสียแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่ามติประชาชนเป็นเอกฉันท์ว่าไม่อยากดู ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจะไปเสียเงินให้มันทำไมไม่ดูครับช่องทางติดตามข่าวยังมีอยู่อีกหลายช่องทางเสียดายเงินอย่าให้ประชาชนเสียความรู้สึกเลยครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ต้องถ่ายทอดเลยไม่อยากดูเกลียดขี้หน้ามัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ถ่ายทอดก็ไม่เดือดร้อนความคิดเห็นต่อมาบอกว่าล้านเดียวก็ไม่อยากซื้อจะดูไปเพื่ออะไรความคิดเห็นต่อมาบอกว่า หักจากนี่ที่เอาไปทำถนนนะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ต้องไปคุยครับไม่อยากดูเอาไปดูแลนักกีฬาที่ไปแข่งดีกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเขาไม่ให้เกียรติประเทศไทยก็ไม่ต้องซื้อก็อธิบายให้คนไทยฟังไปก็เข้าใจกันแล้วจบ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ต้องสนใจไม่จำเป็นต้องส่งนักกีฬาไปด้วยซ้ำความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ดูอย่าเสียค่าโง่ให้มัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าขอให้ไทยทำจริงๆเถอะอย่าไปยอมพวกเขมร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าเจอแบบนี้ไม่ต้องไปดูหรอกเอาเงินที่จะไปซื้อพัฒนาการกีฬาบ้านเราดีกว่าความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่อยากดูก็ไม่ต้องไปจ่ายแจ้งไปแล้วก็หยุดเจรจาประหยัดภาษีพวกเราความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเคยถามคนไทยไหมว่าอยากดูไหมผมไม่อยากดูเสียดายตังค์ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าดูกีฬาสีในโรงเรียนฟรีจ้าเสียเงินให้เขาทำไมเอาเงินมาทำกิจกรรมในประเทศดีกว่าเดินหน้าสงกรานต์บ้านเราความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ดูไม่ตายสบายใจด้วยไล่แม่งกลับบ้านมันให้หมดบาทเดียวก็ไม่ควรจ่ายรวมทั้งไม่ต้องจ้างมันทำงานด้วยความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ดูครับเอาเงินมาพัฒนาด้านอื่นของประเทศเราดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า จ่ายทำไมหลักล้านแค่หลักแสนก็พอกับการจัดกีฬาระดับหมู่บ้านถ้าต้องจ่ายแพงก็ไม่ต้องจ่ายหรอกเพราะไม่ได้อยากดูเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อีกหนึ่งเสียงไม่ดูครับและคิดว่าซีเกมครั้งนี้คนไทยส่วนใหญ่ไม่ให้ความสนใจและอยากดูเก็บค่าลิขสิทธิ์ไว้พัฒนาด้านกีฬาส่วนอื่นๆดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าจะจ่ายให้คนไทยไปดูพวกมันโกงเหรอดูไปก็เสียสุขภาพจิตซะเปล่าๆเอาเงินที่มีค่าไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าก็บอกว่าไม่ดูไม่ต้องซื้อการกีฬาแห่งประเทศไทยคุณอยากจะใช้เงินมากใช่ไหมเงินเก็บเอาไว้มันไม่บูดหรอกเก็บไว้ทำอย่างอื่นก็ได้ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยดูสดอยู่แล้วดูเทปดีกว่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ต้องดูถ้ามันแพง เอาเงินส่วนนี้มาช่วยเหลือประชาชนคนไทยดีกว่า ถ้าไม่ได้ดูคงไม่ตายหรอก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าจ่ายแม้แต่บาทเดียวนี่เงาเลยนะ การกีฬาแห่งประเทศไทย พวกเราไม่อยากดู อย่างเง่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ดูไม่สนับสนุน เกลียดเขมร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้าจะดูมันไม่ยากสำหรับคนไทยหรอก ไม่ต้องเสียตังค์เลยด้วยซ้ำเชื่อมือคนไทยสิ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ยูทูบเบอร์ไทยมีเยอะแยะทำเพื่อชาติสักนิด ไปไลฟ์สดให้คนไทยได้ดู ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่รู้สิ ถ้าใช้ภาษีคนไทยไปซื้อ ผมจะรอดูว่ามีคนโดนด่าแน่ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า มีแต่กีฬาที่ถูกเอาเปรียบ ไม่ต้องเอามาฉายไทยหรอก เก็บเงินไว้ทำประโยชน์อย่างอื่นเถอะ ไม่ต้องไปอุดหนุนคนโกง และได้มีชาวกัมพูชามาคอมเมนต์เอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเมื่อเขมรตกอยู่ในสงครามกลางเมือง หลายปีเสียมเรียบ เก็บวัฒนธรรมเขมรเพื่อส่งเสริมเป็นของพวกเขา เมื่อเขมรสงบสุขสิ้นสุดสงคราม ชาวเขมรก็เริ่มรื้อฟื้นสิ่งที่สูญหายไป ก็มีคนไทยมาตอบใต้คอมเมนต์นี้นะครับ บอกว่าโง่มากไม่หาข้อมูล สงสารจริงๆ พวกมึง และก็อีกหลายคอมเมนต์ที่มีเนื้อหาคล้ายๆกัน มาดูที่ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ บอกว่าอย่าไปจ่ายเลย ไม่ได้มีความสำคัญอะไร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าไม่ต้องดูหรอก กีฬาไม่ทันที่จะเริ่มก็เริ่มโกงแล้ว ถ้าจะซื้อก็เอาเงินของพวกคุณ อย่าเอางบของประเทศไปจ่าย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไม่ต้องไปซื้อ เสียเงินเปล่าๆ อยากซื้อกันจัง มีอะไรซ่อนเร้นกันหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ถ้ามาได้ราคาที่ต้องการ อย่าเอาเด็ดขาด เก็บเงินเอาไว้พัฒนากีฬาดีกว่า ซึ่งในกรณีที่จะซื้อหรือไม่ซื้อลิขสิทธิ์นี้ ตกลงแล้วทางไทยก็สามารถที่จะซื้อก็ได้ ไม่ซื้อก็ได้ ไม่มีความผิดนะครับ จากตามรายงานข่าวของทางช่องไทย PBS และขอขอบคุณทุกคอมเมนต์จากช่องทางเพจไทย PBS และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับซีเกมและเขมรล่าสุดของวันนี้นะครับ จบคลิปแล้วก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทีมงานของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราต่อไป ขอบคุณครับ